พาชีวิต
ชีวิตสมรสของละอออนเป็นไปอย่างเรียบง่าย เมื่อเทียบกับการสมรสครั้งแรก ภาพสราน คู่กับเทพ ยังแขวนเป็นสง่าอยู่ในบ้าน ข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่าง ล้วนเป็นของเดิมที่สรานเลือกไว้ สิ่งเดียวที่เป็นของใหม่ ท่ามกลางกลิ่นอายของเก่าทั้งหมด ก็คือนายหญิงคนใหม่เท่านั้นเอง
ขอบพระคุณค่ะแม่ออน คุณพ่อ
จ้ะ
คุณผู้หญิงเจ้าคะ เรือขายผลไม้เข้ามาแล้วนะเจ้าคะ
งั้นหรือดีเลยกำลังอยากได้ส้มสักหน่อยว่าจะคั้นให้หนูยิ้มกับคุณพระ นี่จ้ะ
อะไรแล้วแม่พูน จะไปซื้ออะไรน่ะ
อ๋อจะไปซื้อส้มจากเรือขายผลไม้นะคะคุณป้า
เรือขายผลไม้ รู้ไหมว่าพวกเนี้ยบวกกำไรเท่าไหร่ สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งเนี่ย เธออยากจะได้ผักผลไม้อะไรก็จดรายการมา ฉันจะไปซื้อให้ที่ปากคลองตลาด แล้วเมื่อไหร่ว่าง ก็ควรจะไปกับฉันด้วยนะละออ่อน จะได้แนะนำให้รู้จักแม่ค้าเจ้าประจำ พวกเนี่ยมาจากสวนโดยตรง ของดีราคาสมเหตุสมผล ซื้อของส่งเดชกับพวกแม่ค้าเร่พวกเนี่ย ถือเป็นการสุรุ่ยสุร่ายละหลวมมากไม่ควรทำ
แม่ออนค่ะหนูยิ้มกลับมาแล้วค่ะ
กลับมากันเร็วจริงทั้งคุณพ่อคุณลูก
<laughs> อะไรกันกลับมาแล้วก็บ่น นี่บัญชีค่าใช้จ่ายในบ้านหรือ คุณแม่สั่งให้ทำใช่ไหม
ทำบัญชีเอาไว้ก็ดีค่ะ จะได้รัดกุมรอบคอบไม่ฟุ่มเฟือยเสียเปล่า
ละอออนเริ่มรู้สึกขึ้นเรื่อยๆถึงความสงบผ่อนคลาย ที่อยู่กับผู้ชายอย่างเทพ ยามนอน ที่เธอมักจะผวาขึ้นกลางดึก ด้วยความว้าเหว่เจ็บช้ำ แต่บัดนี้ กลับกลายเป็นความอุ่นใจ ต่อให้เทพมีราชการไปต่างจังหวัด คราวละหลายๆวัน เธอก็ยังนอนหลับสนิทได้จนฟ้าสาง
กระผมไม่คิดเลยว่า คนที่เคยร่วมดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยามาด้วยกัน จะมีความคิดไปในทางเลวร้ายเช่นนี้
ความคิดแนวนั้น นับวันจะยิ่งมากขึ้น กระผมคิดว่า สักวันมันต้องเกิดสงครามกลางเมืองแน่ครับ
ถ้าเช่นนั้นแล้ว
ขอประทานโทษนะคะ พักรับประทานของว่างกันก่อนนะคะ
ขอบพระคุณขอรับ กำลังหิวอยู่พอดี
ทำงานกันหนักมากเลยหรือคะ ทางยุโรปจะมีสงครามอีกหรือคะ
ไม่ได้อะจ้ะ พวกเราก็แค่ คุยกันเรื่องงานทั่วไปนะจ๊ะ
ประสบการณ์ใหม่อีกอย่างก็คือ นอกจากเทพจะไปทำงานทุกวันแล้ว ก็ยังมีการจัดประชุมย่อยๆที่บ้านด้วย แต่ในเวลานั้น ละอออน ยังไม่เคยได้ยินคำว่า สงครามการเมืองเลยแม้แต่น้อยนิด และไม่เคยคิดฝัน ว่าสิ่งนี้จะส่งผลกับชีวิตตนอย่างสุดประมาณ
เต็มที่กันเลยนะคืนนี้นานๆจะมีงานสักทีนึง อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะมีลีลากันอีกนะ <laughs> คุณพระคุณลอออน นึกแล้วว่าต้องได้เจอกันที่นี่นะครับ
น้องละออออนนี่สวยจังเลยนะคะ ยิ่งเจอยิ่งสวย
ขอบพระคุณค่ะ คุณพี่สบายดีนะคะ
นี่เราก็กำลังคุยถึงเรื่องคุณพระกันอยู่พอดีเลย
เรื่องอะไรล่ะครับ หวังว่าคงจะเป็นเรื่องดีนะขอรับ
มันก็ต้องข่าวดีอยู่แล้วคุณพระนี่ผมกำลังทำนายว่าคุณพระจะได้เป็นเจ้าคุณในเร็ววันนี้นะ
ใช่ค่ะ แล้วน้องละอออนก็จะได้เป็นคุณหญิงที่สาวมากนะคะ
อย่าเพิ่งพูดกันไปล่วงหน้านะครับ พวกเราทุกคนก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด ไม่ได้หวังลาภยศสรรเสริญอะไรหรอกครับ
ใครว่าอะไร ใครหวังลาภยศสรรเสริญ <laughs> กำลังพูดถึงผมกันอยู่หรือเปล่าครับ โอ้ พันเอกพระยาสุรสิทธิ์พลาธร กับพันโทพระสุรกิจเกรงไกร พร้อมหน้าพร้อมตากันดีเหลือเกินนะครับ ยินดีมากที่ได้พบ
คุณพระนาราภิบาล คุณนาย ยินดีที่ได้พบเช่นกันครับ
คุณนายละอออนราชศักดิ์ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ที่ได้พบกับตัวจริงในวันนี้ ผมได้ยินชื่อเสียงคุณมานานแล้ว กับผม นราครับ
คุณพระ นี่ร้อยเอกศักดิ์น้องชายผม ได้โอกาสติดตามคุณพระอยู่ตอนนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้เรียนรู้กับผู้บังคับบัญชาที่มีความสามารถและฝีมือ ยังไงก็มีอะไรก็ฝากสั่งสอนไว้ด้วยนะครับคุณพระ
ยินดีเช่นกันครับ แต่ต้องขอเรียนให้ทราบไว้ก่อน ว่าผมได้ให้ความเมตตาสั่งสอนลูกน้องเท่าเทียมกันเสมอหน้าทุกคน ผมไม่รับการฝักฝังหรือสนับสนุนแต่พวกของตน ผมให้โอกาสทุกคนโดยไม่สนใจนามสกุลวงศาคณาญาติ <laughs> สยามประเทศของเราเนี่ย จะก้าวหน้ามากกว่านี้ ถ้าหากเราเลิกไอ้เรื่องเส้นสายกันได้สักที จริงไหมครับคุณพระ ต้องขอตัวไปทางด้านนู้นก่อนนะครับ <laughs>
โอ๊ยร้อนจังเลยนะคะน้องละอออนฝนจะตกหรือก็ไม่รู้
ค่ะ
แหมพวกผู้ชายนี่ก็เต็มทีนะคะ พอรับประทานเสร็จเป็นต้องสูบบุหรี่สูบกล้อง แต่ที่เกลียดที่สุดก็คงจะซิก้านี่แหละค่ะพอได้กลิ่นทีนี่อีฉันแทบเป็นลมเลยค่ะนี่ดูสิคะ ผมเผ้าก็พลอยเหม็นเสื้อผ้านี่ก็เหม็นควันบุหรี่ไปอีกนานเลยอะค่ะ
น้องละอออนโชคดีนะคะที่คุณพระสุรกิจไม่ติดการสูบยาอะไรไม่ต้องคอยเก็บกวาด
แต่ที่ดีที่สุดคือประหยัดค่ะ เห็นว่าเดือนเดือนหนึ่งค่าสูบยาอะไรพวกนี้ไม่ใช่น้อย
โอ้โห คุณนายละอออนค่ะ อย่ามาพูดขำขันให้อีฉันต้องหัวเราะหน่อยเลยค่ะ อย่างสกุลราชศักดิ์นั่นเหรอคะต้องประหยัด มีเงินมากมายมหาศาลไม่ได้แพ้พวกพลาธรแม้เลยสักนิด เพียงแต่ว่าคุณพระเนี่ย ไม่ได้อวดตัวหรูหราฟู่ฟ้าเหมือนอย่างคุณยศเท่านั้นเองค่ะ
มีใครจะรับไอศครีมไหมคะดิฉันจะไปเอาให้
ไม่อะค่ะ
อ้าว <laughs> สาวๆ ไม่อยู่กันตรงนี้เอง ข้างในเนี่ยเขาจะเฉาตายกันหมดอยู่แล้วนะเพราะขาดความงามไปประโลมใจ <laughs>
คุณพี่ขา ทำเป็นปากหวานไปได้แหม อยู่ข้างในน้องก็เห็นคุณพี่คุยอยู่กับแต่เพื่อนไม่เห็นจะสนใจน้องสักนิดเลยอะ
คุณละอออน ผมอยากจะเชิญคุณไปทานดินเนอร์ที่บ้านสักครั้ง หวังว่า คงจะไม่ปฏิเสธนะครับ
จริงด้วยสิคะ เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งซื้อบ้านใหม่ค่ะ แล้วก็สวยมากๆ สร้างเป็นสไตล์ยุโรปเลยนะคะ ได้ช่างเป็นชาวอิตาลีค่ะ อยากจะเชิญคุณพระสุรกิจกับคุณละอออนไปชมค่ะ
ละอออน ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะ
เฮ้ยอะไรกันคุณพระ นี่เพิ่งจะได้เวลาเต้นรำเองนะ <laughs> เพิ่งหัวค่ำอยู่เลย
คือ พอดีลูกสาวกำลังจะสอบนะคะ ก็เลยอยากจะกลับไปอยู่เป็นเพื่อน
ขอตัวกลับก่อนนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าน่าจะได้เจอกันใหม่
ยินดีครับ อะไรกัน เพิ่งแต่งงานกันไม่ใช่หรือคู่นี้ลูกสาวอะไร
ลูกสาวคุณพระกับคุณสลางเมียเก่าไงคะ ลูกติด10 ขวบแล้วก็มัง